โอเค วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าหมาพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะครับ ซึ่งเราได้เลี้ยงพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเนี่ยมาเป็นระยะเวลาประมาณ สาม ปีนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูก่อนว่านิสัยของเจ้าเฟรนช์บูลด็อกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ก่อนที่ทุกคนจะตัดสินใจซื้อลองมาดูคลิปนี้นะครับ จะได้รู้ว่านิสัยของเจ้าเฟรนช์บูลด็อกเป็นยังไง มีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง รับได้หรือเปล่ายังไง ทุกคนลองมาชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paman Toey Channel นะครับสำหรับวันนี้เราจะพามารู้จักหมาพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะครับว่าก่อนเลี้ยงเราต้องรู้อะไรเกี่ยวกับเฟรนช์บูลด็อกบ้าง เฟรนช์บูลด็อกบ้าพลังมาก เจ้าของต้องมีพลังแบบเหลือๆเพื่อเล่นกับเขาทุกวัน นิ่ง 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 นิ่งก่อน คอย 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 คอยเรียนมาแล้วนะเนี่ย สุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกถึงหน้าจะโหด แต่นิสัยมันยังอ่อนมากไม่เชื่อดูสิไม่เชื่อดูสิ โชว์หน้าก่อน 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 คนที่เจอสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกมักจะคิดว่าเขาโหดแล้วกลัวไว้ก่อน เพราะว่าหน้าของเขาเนี่ยจะเหมือนสายพันธุ์ที่กัดคนที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆ จริงๆแล้วหนูไม่ได้โหดแต่หนูปัญญาอ่อน น้ำลายเต็มเลยน้ำลายเต็มเลยน้ำลายเต็มเลย เฟรนช์บูลด็อกชอบตดไม่ว่าจะนอนหรือจะเล่นหลายๆคนที่เลี้ยงเฟรนช์บูลด็อกจะรู้เลยว่าเขาจะชอบตดเพราะว่าอยู่ดีเนี่ยจะมีกลิ่นตัวตัวออกมานั่นคือกลิ่นตดของเขาเอง ทำไมหนูชอบตดฮะหนูชอบตดเหรอ ชอบตดหนูชอบตดหนูชอบตด ชอบตดเหรอ ชอบตดเหรอ หลายๆคนก็ยังเข้าใจผิดนะครับว่าใครที่ซื้อเฟรนช์บูลด็อกมาเขาจะนำไปตัดหางแต่จริงๆแล้วเฟรนช์บูลด็อกหางสั้นหรือหางกุดตั้งแต่เกิดมาเลย นี่หนูไม่มีหางหนูไม่มีหางหนูไม่มีหางดูดูหางดูหางดูหางไม่มีหางไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียหางก็จะไม่มีแบบนี้อาจจะหางสั้นบ้างหรือหางกุดบ้างก็แล้วแต่ตัวทุกคนสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกทนกับสภาพอากาศร้อนไม่ค่อยได้เนื่องจากเขาเนี่ยเป็นหมาหน้าสั้นนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมทำให้การหายใจของเขาเนี่ยไม่ค่อยสะดวกถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ยก็เสี่ยงต่อการเป็น heat stroke ได้ง่ายเลยนะทุกคนใครที่จะเลี้ยงเฟรนช์บูลด็อกนะก็ควรที่อยู่ในห้องแอร์หรือในที่ที่มีอากาศปลอดโปร่งถ่ายเทสะดวกนะครับเฟรนช์บูลด็อกเป็นหมาที่หายใจค่อนข้างที่จะเสียงดังแล้วเวลานอนเนี่ยก็ชอบนอนกรนมากๆถือว่าเป็นสิ่งผิดปกติสำหรับหมาสายพันธุ์นี้มากเลยนะครับบางตัวเนี่ยมีเพดานอ่อนยืดยาวนะครับก็ต้องไปผ่าตัดเนาะเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายกับน้องได้ในอนาคตนะครับ อะไรอะไรอะไร สำหรับค่าตัวของราคาเจ้าหมาพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะครับก็ราคาเริ่มต้นที่ แปดพัน ขึ้นไปเลยที่เห็นนะฮะแต่ว่าถูกกว่านั้นมีหรือเปล่าไม่รู้เนาะอาจจะมีแล้วแต่ว่าผมไม่รู้นะครับแต่ว่าปกติที่เห็นนะเนี่ย แปดพัน บวกๆเลยยิ่งถ้าสีสูงๆนะ สามสี่ หมื่นก็มีนะครับสำหรับใครที่ที่จะเลี้ยงเจ้าหมาพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกคือหนึ่งคุณต้องมีเวลานะเพื่อที่จะเล่นกับเจ้าหมาพันธุ์เนี่ยเพราะว่าหมาพันธุ์เนี่ยต้องการเจ้าของมากๆติดเจ้าของมากๆแล้วก็ต้องมีกำลังพละกำลังที่จะมาเล่นกับเขานะเพราะว่าเขาเนี่ยพละกำลังเยอะมากๆเลยใช้ความรุนแรงบ้าพลังมีพื้นที่ก็ยิ่งดีนะแต่ถ้าใครไม่มีพื้นที่ก็ต้องเก็บกวาดของในบ้านนะเพราะทุกอย่างมันจะกระจายออกหมดเลยเพราะว่าพวกนี้มันจะเล่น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 บ้าพลังแล้วก็กัดทุกอย่างเลยหมาสายพันธุ์นี้เวลาเรากินขนมมันก็จะชอบมองตลอด
ไม่ได้ไง
ไม่มองเลย เนี่ยมันจะกินอันนู้นไงตอนแรกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนแรกมันมองถุงนี้ ฮะเก๋า เนี่ยเห็นไหมพอเราทำเสียง คือจะกินตลอดคนกินอะไรไม่ได้ก็จะกินตลอด อ่ะแต่ว่าเรามีนมอัดเม็ดให้เขาก็เลยไม่สนใจ ฮะเก๋า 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 ดูดิ ฮะเก๋าอยากกินของเตย
กินนมอัดเม็ด
ฮะเก๋า
น้องกินนมอัดเม็ด
ไม่จริงอ่ะเห็นกินขนมก็กินตลอดจะมาตลอดอยู่ไหนก็มาถ้ายินเสียงก๊อบแก๊บก็วิ่งมา โอ๊ยพอแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมกับฮักเก่าก็ขอไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบายฮักเก่าบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายคนดูกันเร็วบ๊ายบายครับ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  เปิดแล้วครับ คลินิกรักษาสัตว์กันเอง บริการรักษาโรคทั่วไป ผ่าตัดทำหมัน ฝากเลี้ยงอาบน้ำ เวลาทำการ เก้าโมงถึง สองทุ่มหยุดทุกวันพฤหัส ตึกสีชมพูตั้งอยู่บนถนนสถนละหมาด อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานี ติดกับซอยนักรบและปั๊มเอสโซ คลินิกของเรามีเครื่องมือการรักษาและช่วยชีวิตน้องๆที่เข้ามารับบริการอย่างครบครัน ภายในจะมีห้องตรวจโรค ห้องผ่าตัด และห้องฝากเลี้ยงแยกกันอย่างชัดเจน บริเวณตรงนี้เป็นห้องรับฝากเลี้ยงแมวนะครับ ก็จะมีคอนโดแมวทั้งหมดหกห้องอยู่ในห้องแอร์นะครับ ห้องตรงนี้เป็นห้องรับฝากเลี้ยงน้องหมานะครับ ก็จะมีกรงในส่วนของแบบเป็น วี ไอ พี แล้วก็เป็น standard นะครับ อยู่ในห้องแอร์แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำของน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็จะมีอ่างอาบน้ำที่ได้มาตรฐาน แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆในการอาบน้ำของน้องหมาน้องแมวอย่างครบครันนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของ pet shop นะครับ ก็จะมีอาหารหมาอาหารแมว ขนมหมาขนมแมววิตามิน แล้วก็อาหารเสริมต่างๆของสัตว์นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นสำหรับสัตว์เลี้ยงจำหน่ายณจุดตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่อำเภอวารินหรือใกล้เคียงนะครับ สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาใช้บริการกับคลินิกของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะครับ สุดท้ายนี้ยังไงผมก็ต้องขอฝากคลินิกรักษาสัตว์กันเองนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวอุบลนะครับ แล้วก็ขอทิ้งท้ายคลิปด้วยน้องๆที่มาใช้บริการคลินิกของเรากันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ